วันนี้เราอยู่กับ MC สาย support MC สายใหม่ของทาง HOK เป็นสายที่ฉันตั้งตารอมาพอสมควร แต่ก็แอบกังวลเพราะว่าอ่า ไอ MC Tank มันทำให้เถื่อนเกิน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ถ้าจะให้รีวิว MC Support แบบสั้นๆ โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันเป็น mage ในคราบ sup ที่จุกจิกมาก เอาแหละ MC Support ทำอะไรได้บ้าง การโจมตีปกติก็ไม่มีอะไร เป็นความเสียหายกายภาพ ส่วนท่าหนึ่งก็เหมือน MC ทุกสายกดไปเราก็จะได้ buff ถ้าศัตรูอยู่ใกล้มันก็จะผลักออก การโจมตีปกติของ MC สาย support ในโหมดเสริมพลัง ก็จะเป็นการตีชิ่งแบบนี้ ตีชิ่งมันจะทะลุไปตัวหลังได้ แล้วการตีก็จะมี damage เวทแถมก็ถือว่าดี ท่าสองจะเป็นการสร้างโดมขึ้นมา ซึ่งโดมนี้เราจะได้เกาะหากเราอยู่ในโดม ถ้าเราออกโดมเราไม่ได้เกาะนะจ๊ะ ถ้าเราเดินออกเกาะก็จะหายไป ก่อนจะโอดโอยก็อยากให้ดูอะไรนิดนึง ท่าสองสามารถจะเปิด map ได้ หากเรายืนอยู่ในวง เห็นไหม ถ้าเราออกจากวง การเปิด map ก็จะไม่ทำงาน แต่ถ้าเราอยู่ในวง เราก็จะเห็นศัตรูที่อยู่ในพุ่ม ก็จุกจิกแหละ และถ้าคุณเป็นคนช่างสังเกตมากพอ คุณจะเห็นว่าโดมมันมีแถบเลือดด้วย ซึ่งมันบางมาก ด้วยความบางขนาดนี้มันเลยต้องไป combo กับ skill หนึ่ง การกด skill หนึ่งของ MC ถ้ายิ่งเพื่อนเยอะ ความสามารถก็เยอะขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลหลักๆในการโจมตีปกติกับการกดท่าสองสูงสุด สาม ครั้ง ซึ่งท่าสองของ MC ที่กดเบิ้ลได้ โหมด support ก็จะเป็นการเพิ่มระยะโล่ โล่จะกว้างขึ้นและหนาขึ้นระยะการเปิด map ก็จะกว้างขึ้นด้วย คือขั้นที่สามของโล่และระยะการเปิด map ค่อนข้างกว้างเลยแหละ แต่นะ วงแคบเกิน ulti ก็จะเป็นการดีดสร้างคลื่นเสียงออกไปทำ damage เป็นเวท ซึ่งไอ้ damage นี่ก็แอบแรงอยู่ระดับหนึ่ง เป็น damage ที่ใช้ได้เลยแหละ แต่มันติดอยู่เรื่องหนึ่งคือ คุณเห็นนั่นไหม มันชิ่งได้ ulti MC Support ถ้ามันไปโดนขื่อโดนหิน โดนซากป้อมอะไรก็แล้วแต่ ที่มันขวางทางคุณได้ มันก็จะชิ่งแบบนี้ concept ก็น่าจะเป็นเสียงสะท้อนมั้ง ถ้ากะจังหวะดีๆ มันก็จะไปโดนศัตรูที่อยู่ในพุ่มได้ แต่ถ้าศัตรูไปหลบหลังป้อมหรือหลังขื่อใหญ่ๆ มันก็จะไม่โดนทะลุไป อันนี้ก็น่าหงุดหงิด คือแบบถ้ามันทะลุได้นะ ตุยไปแล้ว แต่บางครั้งมันก็โดนหินโดนขื่อชิ่งไปโดนมั่วๆ ศัตรูพอว่าแต่บางครั้งกูก็หิวเพื่อนไม่โดนไง ใช่คือ ulti สามารถจะหิวเพื่อนได้ ฮิวตัวเองด้วยนะ คือบางครั้งเราก็จะหวังดีฮิวเพื่อน แต่เพื่อนมันก็จะไปหลบตรงหินตรงขื่อ อยู่ใกล้ๆขื่อแล้วแบบมันก็จะท้อนมาโดนตัวเรา เพื่อนไม่ได้ฮิว แม่งเอ่ย combo MC support ก็ไม่ได้เล่นยาก tank mage carry เล่นไง support ก็เล่นงั้น กดหนึ่งกดสองได้สองที กดหนึ่งแล้วก็กดสอง ถ้าเพื่อนเยอะก็สามารถกดท่าสองได้สามครั้ง เพิ่มโล่อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะนะ ยุนหญิงได้ข่าวว่าจะเข้าแต่ว่า โอ๊ยโล่ โล่บางเป็นกระดาษเลย ไม่แน่ใจว่าโล่มันบางหรือ damage มันหนา แต่เป็นว่าก็สาดฮิวเพื่อน แล้วก็ยุ้ยขวนหน้าไป ulti นอกจากทำ damage ใส่ศัตรูแล้วมันก็จะฮิวเพื่อนด้วย แต่บางครั้งฉันก็ลืมอะนะ ป่าเราเป็นพี่เสือดักอยู่แต่โอ้โห ป่าเขาก็ดักเหมือนกันว่ะ แต่ยังไงป่าใครจะรอด แต่ฉันรู้สึกว่า เอื้อฮิว วงเล็บตัวเอง วู้เกือบมองแล้ว ไม่ต้องกลับ เราสามารถจะรีเลือดจาก ulti ได้ แล้วเรากดท่าหนึ่งเราก็รีเลือดได้ สวัสดีพี่เสือ พี่สนใจเรื่องนารูโตะเปล่าอ้าย แล้วก็ ulti เออ กูโดนแง่งคือ เป็น ulti ที่ออกแบบมาไม่เหมาะกับคนที่กด skill มั่วๆแบบฉันเท่าไหร่ อืม อุ้ย ภาพเดิมปะเนี่ย ยุนหญิง อย่ายุ่งกับยุ้ยกู อย่ายุ่งกับยุ้ยกู นี่แน่ สร้างโล่ที่รู้สึกว่ามันแตกง่ายมาก ยุนหญิงฟาดทีเดียวก็แตกแล้ว พี่เสือกะอาดูอินมาขนาดนี้ ไม้รอดนะ ล่วงสองว่าแต่นั่นป้ายอะไร ฮะ อะไรเนี่ย มันคืออะไร อะ what อ่า กูโดนว้าไปต่างโลก ของจริงนี่ไง ว้าต่างโลก ว้าว แล้วนั่นอะไรนี่ ตีเหรอ โอเค แต่ว่าเราหายทั่วแมปเลยนี่หว่า อ้าวแล้วป้อมล่าง แล้วฉันได้ลูกอะไรมาเนี่ย มันคืออะไร ฮะ ไม่เข้าใจ แล้วเราวาร์ปกันไปต่างโลกกันสี่คนเลยเหรอ คุ้มไหมเนี่ย ถ้าจังหวะไม่ดีนี่คือมันไถบ้านยาวเลยนะ และ <gasps> กูติดแงงปอม ulti ไม่ไปกูรีวิวหนึ่งดาวได้ไหมเนี่ย MC Support สวัสดีจ้าน้องกระต่ายหมายจันโอ้ยุ้ยเราแม่นอยู่นานแล้ว ว่ายังไง ฟิกก็ไปป่าดแต่อย่าทำยุ้ยกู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  ฮิว ในเมื่อบางครั้ง ulti ไปติดแง่งติดคือก็เอาสายฮิวมาเนี่ยแหละนะเผื่อ ulti มันฮิวเพื่อนไม่โดนอาดูอินอ้าวแล้วสวัสดีจ้าใครเนี่ยกิ้งหน้ามาเลยแต่ไอหินโง่แกทำให้ฉันดูแย่ทำไมมันไม่เป็นคลื่นทะลุไปเลยวะแล้วว่าไงจ้าหยุนหญิงอยากได้อยากโดนเปล่าแต่เลือดแค่นั้นนางกล้าเอาว่ะอืมจิ้วโอ้โหยังจะหนีรอดไปได้เนาะสวัสดีตัวฉันอีกคนนึงฝั่งเขาก็เล่น MC Support นะแต่ไอหินโง่แกทำให้กูดูแย่อาดูอินแข็งใจไว้นี่แน่ตีปกติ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 นะตีตั้งนานพี่เสือล้าเฉย ulti ต้องรู้เหลี่ยมถ้าใส่ซากป้อมแล้วมันชี้อย่างนั้นก็ได้อยู่นะนี่แน่นี่แน่ก็ได้อยู่ถ้าอยากเล่น MC Support คงต้องไปหาเหลี่ยมการชิ่งของ ulti อะนะและนี่ก็ลำตัดลำเตอร์เก่งเหลือเกินเหมือนว่าคู่กรณีของฉันกับยุ้ยน่าจะเป็นน้องหยุนหญิงนะรู้สึกเจอหน้าบ่อยกว่า mage support ฝั่งโน้นอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวยุ้ยก็มองแล้วใครว้าปะเนี่ย อ๋อ อาดูอินจำเพื่อนตัวเองไม่ได้ ก็ไม่ค่อยเจอหน้าเฮียแกเลย สวัสดีจ้าไฮโน่จ๋า ไม่ต้องชิ่งหนี อาดูอินดัก ปล่อยขึ้น จิ้วจิ้วจิ้ว เดี๋ยวจะรอดอีกเนาะ แต่โอ๊ะโอ๊ะกูโดนยิงยิงเพ่นเล็ง พี่เสือ พี่เสือช่วยด้วย พี่เสือ อะเฮือ มีโล่มันไม่มี แต่น่าจะได้อยู่มั้ง พี่เสือกับอาดูอินลำตัดลำเตอร์ ตูมตูมตูม แล้วก็ อุ๊ย สถานการณ์ยังไง เอ๊ะ รู้สึกว่ามันมีคนเนียนอยู่นะ ลืมไปเลยว่ามีคนนี้อยู่ เขาก็คือเอลสูนั่นเอง หนักกว่าอาดูอินอีก ฉันเป็น support ภาษาอะไรที่ไม่รู้การมาอยู่ของ carry เนี่ย แต่เหมือนเขาก็ดูแลตัวเองได้นะ เอลสูที่จริงใจตีธรรมดา เยี่ยม เหมือนรุ่นนี้จะมีอัปเดตปุ่มตีธรรมดานะ สาด ulti จิ้ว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  อ่า มุมนี้น่าจะยังได้อยู่ แล้วยังไงจ๊ะ น้องกระต่ายหมายจัน น้องเขาชื่ออะไรนะ จางเอ๋อหรือฉางเอ๋อ ไม่รู้ จะเรียกน้องเอ๋อก็ดูไม่ไพเราะเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งชื่อนั้นมีคนจองแล้ว แล้วโหแล้วนี่คู่กรณีเป้าหมายชัดเจนมาก เป็น assassin ที่ดี แต่ยังจะรอดไปได้นะ ช่วยด้วย มันฟิกจะเอาฉันเอะไวโอแรงจังฟะ ยังยืนยันคำเดิมเรื่องพี่เสือนะว่าอ้ายสนใจเรื่องนารูโตะเปล่า มีการปล่อยหมัด กระสุนวงจักรได้ด้วยนะ แล้วไฮโน่ตุยก่อนได้วาร์ป พี่เสือ พี่เสือสู้ๆ พี่เสือยังรอดอยู่ เป็นไปได้ไงวะ ulti heal เพื่อนได้ ฉันลืมตลอดเลย นี่นะฮิวให้เอลสุเลือดเต็ม โอ้ยคู่กรณียุนหญิงแล้วน้องกระต่ายหมายจันจ๋าตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดาก็ได้อย่างนี้เหรอ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮิวอะเฮือกดสายฮิว กดโล่ไหม โล่ที่รู้สึกว่าแตกง่ายมาก หยุนหญิงฟาดทีเดียว ชักไม่แน่ใจแล้วว่าโล่บางหรือว่ายังไงนะ ยุ้ยฮิว ก็ได้อยู่ รับ damage ไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบมองอยู่แหละ ไหนดูสิยุ้ย ทดสอบความแม่น โห แม่นอยู่นะ แต่ไบโอเขาก็แรง เจอคนแม่นก็แม่น ว่าแต่เราจบเลยไหม อาดูอินนำทัพเข้า ulti ชิงชิงชิงอาดูอินสู้เขา อาดูอินสู้สู้ฉันตีบ้านไม่ได้หรอกนะ นี่แน่ใส่โล่ให้ นิดนึง ตี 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 ใส่โล่ ตี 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 เอลสุ เอลสุ ขอบคุณ carry ที่จริงใจยืนด้วยลำแข้ง แล้วก็หน้า victory แบบใหม่ที่จะเป็นรูปมือชูขึ้น ที่จะอ้างอิงจากตัวละครในทีมเราเลย ยุ้ยเอลสุ เอ็ม ซี สองอันนี้น่าจะเป็นพี่เสือกับอาดูอิน ซึ่งฉากชูมือตอนท้ายใน victory ก็จะเปลี่ยนไปตามตัวละครในทีมเราที่เราเล่นเนาะ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่น่ารักดี และนี่ก็จะเป็นการรีวิว เอ็ม ซี Support แบบคร่าวๆใน Day วันนะ ก็เอาความรู้สึกส่วนตัวเลยรู้สึกว่าเป็น Support ที่ใช้ได้ มี heal มีโล่ เล่นง่าย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่คิดว่าน่าจะหยิบมาได้ แต่ถามว่าเป็น top tier ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ ไม่ใช่ว่าตัวละครไม่เก่งแต่ support ที่มีอยู่ปัจจุบันมันบ้า ยกตัวอย่างอย่างเอ๋อที่ขโมย item หยวนที่ขโมยตังค์น้องหุ่นที่หิวป้อม แค่เอ่ยชื่อสามตัวนี้ฉันก็ปวดหัวแล้ว เพราะฉะนั้นการมีอยู่ของ MC Support จะคล้ายๆกับ MC Mage เลยคือ เป็นตัวละครที่เก่งเล่นง่าย แต่ mage กับ sup ที่อยู่ meta ปัจจุบันมันบ้า มีบางตัวที่เล่นง่ายกว่า และอาจจะทำ damage ได้เยอะกว่า หรือ sup เพื่อนได้ดีกว่า จึงนั่นอาจจะทำให้ MC ไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆ ที่เขาจะหยิบกัน แต่นี่ก็เป็นแค่ Day one นะ ถ้ารู้เหลี่ยมเรื่องการสะท้อน ulti มาก็เกมอาจจะเปลี่ยนได้นะ มันอาจจะสะท้อนชิ่งแบบตุบตับตุบตับตุบตับ แค่อาจต้องฝึกนิดนึงแล้วก็หามุมดีๆ มันยังเพิ่ง Day one อยู่ แล้วก็เห็นพี่จีนบางคนเอา MC sup ไป mage อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ โดยส่วนตัว MC sup ฉันให้คะแนนที่ เจ็ด เต็ม สิบ ละกันนะ เอาล่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า